อีกแล้วเหรอ
EP ที่4ประมาณทุกคนเป็นการเก็บความทรงจำ หยุดคลิปปั๊บ เปิดคลิปใหม่ปั๊บ เพราะว่าคลิปนานไง <laughs> เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันเราเป็นอะไรเนี่ย คอเลสดรอปยังไม่พออีกทุกคน
ไป
มันจะแบบหายไปเว้ย
อะไรหายไปเหรอ
นี่ เอ้าเพิ่งรู้ว่าเอา
อ๋อที่อย่าซ้ำ
แว่นอ่อนแล้วใช่ไหม
อีกแล้วซ้ำอีกแล้ว
ปกติมันต้องใส่แว่นตา
ไม่ทนแล้วนะ
มันจะชินแบบนั้นมากกว่า
ไม่ทนแล้ว
ไม่งั้นคือจะไม่ชิน ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ที่เก็บแต่
ไม่ทนแล้ว
common เอสเหรอ
ไม่ทนแล้วอ่ะ
จะไม่ทนแล้วเหรอ เจ๊สาย quest จริงๆ เจ๊มัวแต่ทำ quest ในทั้งวัน quest แต่ละ quest นี่คือลำเอียงเหลือเกิน คือจะโค่นล้มแชมป์คนนี้ได้ใช่ไหม ต้องการจะโค่นล้มแชมป์ใช่ไหม แชมป์ศูนย์สมัย
นี่ได้เลยได้เลยเลยอะไรกับไหมโลก
เฮ้ได้20,000 บาท ฟราฟ ฟราฟเอาทำไมไม่ได้ โอเค อีกช้อนเอสดีเซิร์ตนี่
มีแต่ตัวที่รักฉันรักเขา
17ซื้อ อันนี้ไป เฮ้ย
อันนี้
คุณต้องมากินตันไปแล้ว yes จัดการมันรด
ไปกันนี้
จัดการมัน เดี๋ยวเพิ่มเพชรสล็อตดีกว่า
รอดรอด
จัดการมัน สู้มันหลุด
มีแต่ตัวที่กินรักฉัน
สู้สู้สู้ สู้สู้มัน สู้มันหลุด สู้สู้มัน สู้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 ซีปาตังกีปาตังกะ ซูซีซาซาปาตังกีปาตังกะ
โอเคเหลือแค่นี้อันเดียว
ซาซาซูซีซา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 ฟู
ก็จะเป็นอีปิกแล้วโอเคอยากได้อะไร
อาลิกาเตอาซู ซู
อ่ะ
ซูซูซูปะเรปะเรซอบเล เอ็ด ขุดมาเยอะๆหน่อย
อยากได้อะไรพูดเลย
ไม่ต้องเอา epic หรอกนะโอกิมันจะมีตัวน่ารักเยอะ epic มันต้องไปด่านต่อไปก่อนโอกิเจแนะนำไม่งั้นแดงมันจะน้อยเว้ย จะเสียตัวที่รัดไปเข้าใจไหม เอา epic แล้วเหรอ ลอกิใช่ไหม
ยันมีแต่เลย ถ้าเราหยิบไปเลยอันนี้น่าจะได้อีกกี่ตัว
yes ซื้อไปแล้ว
หาไม่เจอ
ซื้อไปใหม่แล้ว
ปี้ปาตังก็ฟูฟูปี้ปี้โอ้
เป็นตัวไหนมา ไหนเลยวะนี่เหรอ ตัวนี้
ยฉันมีแต่ตัวที่รักเนี่ยพวกนี้ไปตัวที่
พอแล้วเดี๋ยวมันจะเสียใจที่รันเข้าใจไว้นะ
อ้าว
ใจเธอ
จะหมดแล้วเหรอเนี่ย
นะ คอมมอนไม่ค่อยขุดเร็วคน
โดนเนี่ยที่ฉันเดี๋ยวนี้
นี่ ขุดนานกว่าเดิมนะเนี่ย ไม่มีคนมาช่วยเลย
แก
เก็บมาช่วยขุดหน่อยสิ
ไม่ช่วย
กี่จะได้เงินไง
โอเค
ระหว่างให้สัตว์เลี้ยงขุดก็ไปเก็บของ
นี่เก็บไข่ข้างบนนี้ สู้สู้สิ อย่าแย่งเก็บไข่ ข้างบนหลังคาโอเค
ทำไมไม่ได้ที่หนึ่ง
เกียร์ อ่ะสาม คุณใจร้ายเกิน
เจ๊ก็เก็บไข่ข้างบนนะแล้วมันซ้ำ
ไม่ขนาดใจร้ายเกินแล้วอ่ะ
เก็บไปเรื่อยๆสวยและโบนัสเหลือน้อยมาก
โคตรร้ายอ่ะพี่สนุก
นะ ได้ตัวไม่ซ้ำก็ดีแล้ว68แล้ว
ฮะ
ขึ้นอัพมา68เอง
อืม
เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปอัพมาใหม่ วิ่งก็เร็วแค่นี้แหละไม่ต้องวิ่งเยอะหรอกเนาะถ้าวิ่งเร็วเกินไปมันจะเป็นเดอะแฟตมันจะวิ่งแบบเก็บเงินไม่ทัน เฮ้ยโบนัสอย่าให้มี20อ่ะจะหมดตอน3 นาทีเหรอจริงดิเกียร์อยู่ในนี้อยู่ใช่ไหม นี่ไม่เอานับอุ้ยสวยแล้วไม่ได้โบนัสเยอะแน่ โอ้จริงด้วยได้10แค่โบนัส10เอง อุ้ยทำไมมันน้อยเจน เก็บก่อนนะคนเก็บของ
เจอเสียงตัวแล้วอ่ะ
อู้ได้แล้วเวอร์ ทุบติดแล้วแย่
เฮ้ยทำไมมันเขาชอบเข้าโซนนั้นจังเลย
เก็บก่อน นี่มันคือแบบจะได้ของเก็บได้เยอะมากทุกคนอยากได้ซูเปอร์คริสตัลแบบเบิ่มเบิ่มมันได้เยอะมาก คริสตัลคริสตัล
โหเยอะมากเลยเจ๊
ซ้อนไปนะช่วยๆกันนะเด็กเราทุกคน รีบเก็บก่อนทุกคนอย่าเพิ่งไปฟัดไข่มันจะเสียเวลา
นี่เดี๋ยวต้องเก็บให้ได้
อย่าไปเย่นเก็บสิ
ก็โอเคช่วยขุดได้
ไอ้จี๊ดไอ้จี๊ดเนี่ยไอ้จี๊ดเนี่ย ไอ้จี๊ดเนี่ย
<laughs>
เนี่ย มันอย่าแย่งเก็บสิไม่มาช่วยเนี่ยจะโดนจะโดนไม่ช่วยสักแกะหนึ่ง
อ๋อ โอเคก็ช่วยนะเจไม่ได้ดาวกี่ใช่ไหม
ยังไม่ได้ละว่าโอเค
อ๋อ โอเครู้ว่า โอเครู้ว่ามีคนอยู่
มันดูดแม่เหล็กได้ไกลหรือ น้อยเหลือเกิน น้อยเหลือเกินจริงๆ
นี่ได้ตัวไม่ซ้ำได้ตัวไม่ซ้ำก็ดีแล้ว
ขุดได้เร็วมากเลย มาขุดไข่มา
ซ้ำอีกเดี๋ยวซ้ำอีกเดี๋ยว
ได้เกรโม
ทำไมมันมีแต่ซ้ำ
ใช่ก็ต้องไปขอนเอาขอนแทนก่อนแล้วมันจะได้
ตัวจิ๊กนี่โอเคเจอตัวจิ๊กคนที่ตลกตัวนั้นมีตัวจิ๊ก
ไม่ค่อย ไปรีบเอาของแต่ละอันก่อนเดี๋ยวมันหายไป เก็บไม่ทันเสียดายแย่ทุกคน
อ๋อได้แค่ 60เอง
สาขุดได้ ต้นมาตัวนี้อีก นี่
ซูซีซีลาตังกี้ปาตังก้าซูซู
อย่าตามมาสินี่ก็ตามมาทุกที่เลย นะไปไหนมาไหม แล้วก็ขุดสัตว์เลี้ยงอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ
ใครจะไปขุดได้เนี่ย75เนี่ย เนาะเจ๊
ใช่ ก็ได้นะเนี่ยถ้าเติม นะ เราไม่ใช่สายเติมอยู่แล้วแล้วนี่ก็ได้ซ้ำเหลือเกิน ไม่ได้ซ้ำแล้วใช่ไหมเอ้ยมันซ้ำมากซวยแล้วจะไม่ได้เพิ่มเลยนะเนี่ยซ้ำอีกแล้วว่าออกไม่ซ้ำได้ไหมไม่ซ้ำ
นี่ก็ โอเคก็มีแต่ขอตัวซ้ำ
เจก็ซ้ำเนี่ยเจซื้อมาหลายรอบแล้วมันก็ซ้ำ
เฮ้ยซื้อมาหลายรอบเหมือนกันมันก็ซ้ำตลอด
เดี๋ยวไปโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้
อันนี้คืออะไรหรอถ้ากดไป
ก็กดไปมันจะไปขุดฝั่งนั้น เก็บของก่อนมุมมองแต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกันเนาะคะ ไปเอาของแต่ละฝั่ง คือต้องทำตรง quest ไง quest คือแบบว่าเมื่อก่อนมันก็เงินไม่เยอะ
วิ่งหิวน้ำเนี่ยไปกินน้ำก่อนนะ
มันเงินก็ไม่ได้ค่อยเยอะไง
โอเคไหม
ของมันจะเต็มแล้วนะต้นไปซื้อยังไงมีของอะไรมาหรือว่าอันนี้ฟิลเตอร์คืออะไร ฟิลเตอร์มีมิทรีไม่มีนะคน อะไรก็สามารถขุดไปได้แล้วนะ ก็อันนี้อะไรอ๋อคือแต่ละตัวนะคน common เราก็ขาดอยู่เยอะอยู่นะเนี่ย uncommon rare uncommon ขาดอยู่เยอะมากนะทุกคนตัวไหนหายากตัวนี้หรอ โอเคแต่ uncommon เราก็เหลืออยู่แต่มีสิทธิ์น้อยเพราะ common ก็ไม่รู้ จะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะเจีย นะ แล้วก็เอาขอนขุดไป earn coin ใน forest แสดงว่าเราก็ต้องขุดไป forest ไม่เข้าใจว่าจะเข้าตามมาแล้วทำไมไม่เข้าซูมปะเกิดอย่างนี้ ไม่เข้าใจเลยแต่คนนี้ ดีก็ได้แต่ดีไม่มีลายจำได้มันออดเช็ดไป
ฮู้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 
ใช่อะสิ
แต่ฉันไม่กล้าเสียเป็นนักเลงของดีเลยด้วยอ่ะ
ทำอะไรนะ
โอ้ไม่กล้าเสียเลยอีปีจะสูงได้ไหมนะ
ก็เรดจอต
ไม่กล้าเสียเนี่ยเลยเดี๋ยวก่อน
โอเคก็ต้องมีด่าน75ก่อนแล้วมันจะมีแบบว่าที่ฟัดไข่เลไง มันควรฟัดตัวนั้นมากกว่า
โอเคโอเคโอเค งั้น
ใครจะไปโง่อะไรนะนะ epic ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะถ้า epic แรกกับแรหลายตัวเนี่ย epic น้อยกว่า
โอเคเราให้ก่อนนั้นก่อนแล้วกัน
ไงพิมพ์อะไรเป็นตัวชาร์ป เก็บของนะว่าโก
เขาเป็นคนอังกฤษเหรอ
มีอังกฤษบ้าเลย คนไทยสิ
หมายถึงว่าเพื่อนเจ๊อะเป็นคนอังกฤษ
คนไทย
อ๋อ ที่ป้าเอ้ยที่ตลกคนนั้นอะ
โอเคนี่ไม่รู้เรื่องนะเนี่ย โอ้วิทำไมเก็บเงินแค่นี้ยังไม่ได้ super crystal เลยนะเนี่ย ดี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 แหละ ดีแหละ ตัวปีเตอร์ตัวใหม่ตัวใหม่ดีดีบอกแล้วให้มันมีตัวใหม่ด้วยนะ
มันดีต้อง ไม่เอา เอาไม่เอา
อ่ะตัวใหม่แล้วไม่ซ้ำดี ดีแล้วยังไม่พอเก็บก่อน
ไม่เอาจ้า
โอเคดีพูดคือแบบโอเคพูดแบบหาว่า
ทำไมมันมีแค่นี้เอาไป
ดิสทอนคริสตัลนะ ดิสทอนคริสตัลมา20อันเดี๋ยวดู quest ก่อนใกล้จะหมดอย่าง คริสตัลดิทอสโอ้เยอะจัง
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย
Yes รู้ตัวดีนะเนี่ย รู้ตัวจะด้วย super crystal เมื่อไหร่จะมาเนี่ยฮะ
ทำเกมเราจะลาเขาไปเลย
super crystal เมื่อไหร่จะมาคะเนี่ยฮะ
พี่เรา โอ้ยแค่
ก็ไม่เข้าซูมเนาะ
ก็ใจถ้ามันรอดนะ เฮ้ยตัวซ้ำอ่ะ ไม่ได้
ดิสทอนคริสตัลไปต่อโอ้
ตัวซ้ำ
โหมีต้นดิสทอนแล้วเจ้าเว้ย
ทำไมต้องกรีด
ไปมี super crystal มาสิ กว่าจะมีได้นานนั้น
ฮัลโหล ทำไมคุณต้องกรีด
ขุดไปขุดไปแป๊บเดียวขุดแป๊บเดียว บอสมาไหนวะ เอาบอสมา
ทำไมเจ๊ต้องกรีดด้วยอ่ะ เจ๊ชอบ รีบ โอเคเราจะนี่ กรีดบ่อยนะเราเนี่ย
ก็มันดีใจอ่ะไม่เข้าใจหรือไงว่าคนแบบ ขุดแป๊บเดียวอ่ะขุดแป๊บเดียวก็ได้แล้วอ่ะเห็นไหมโบนัส20เห็นไหมบอกแล้วเจ๊เป็นคนขุด
โอ้ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยจะต้อง
สวยยอด <laughs> สวยยอด โอ้เต็มเลยเต็มเลย
เจ๊มีคนมาแย่งดิแล้ว
อย่าแย่งดิเฮ้ยช่วยขุดบ้านไหมเนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โอเคนั่นแหละช่วยขุดเจ๊แต่คนนี้ไม่ค่อยเชื่อขุด
เพราะว่าเรามีแรงนะจ๊ะ มีแรงขุดแป๊บเดียวทุกคน สุดยอดสุดยอด
โอ้
แล้วก็
เขามีเงินเยอะกว่าเจแล้วอะคนนั้นน่ะ
ไม่ถึงหรอกเจ๊มีเงินแสนกว่า รวยแล้ว
รวยเละแน่เลย
รวยแล้วตัวไหน ไม่ถึงหรอกเข้ามาตัวนี้ได้ไหมล่ะตัวนี้กว่าจะเข้ามานี่กี่บาทนะ440,000ป่ะ
ว้าวว้าวเอาไปจับมัน
45ป่ะ รีบเก็บของก่อนทุกซอกทุกมุมเราต้องเก็บให้หมด
เอาคล้าหมด
เสียดายจะมาครั้งหนึ่ง
เอามาเพื่อ
นานนานบอสเนี่ย
เราก็อยากได้นะแต่เราก็ต้องลาคนนี้แล้วเหรอคะ
เอาแล้วจะไปขุดฝั่งนั้นทำไมยะ ฮะ
ถามเราลาเขาแล้วเหรอ
เดี๋ยวพอรวยแล้วค่อยมาเอาตัวนี้ใหม่ก็ได้
เรามาทำตัว
แต่ก็ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปมันดีนะทุกคนไม่ใช่ถ่ายคลิปมันไม่ดีเดี๋ยวเก็บของให้อยู่ ที่พุ่นไปก่อน
ไอ้เผลอกด
ถึงรวยแล้วก็ต้องกลับมานะคะเพราะว่า
แล้วก่อน
ได้เงินค่ะ
อุ้ยกินได้อะไรซ้ำๆอีกไอ้ยอย่าดีดีดีไม่เอาตัวนี้ก็ดี
<laughs> ได้เงินมากค่ะ มันไม่ได้สนเงินเยอะมากด้วย
เป็นบ้าจะแรงเยอะมากเราเนี่ย
พูดได้สปอนบอส มา ไปว่าไอตัวใหญ่ทำไม มันคือลัสโซ่ทิป
แล้วโซ่ทิปอะไรคือทิป
ก็ปลอมไง
จะได้อยู่ในคนซ้ำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ซ้ำบ่อยเหลือเกิน
อยู่ในคนก็ซ้ำอ่ะ
อันนี้ก็แพ้เหลือเกินนี่
โอ้ยน่ารักจังเลยเพชรของน้องน่ารัก
ไม่ซ้ำแล้ว เฮ้ยเหลือ3อันจะไปด่านต่อไปเลยเว้ย อย่า ต้องแบบนี้สิ ขุดไป ขุดไป เอิร์นคอยอินเมโร โอเคก็
เจ๊ มีไฟเลนจิต
มี72เหลือ3ตัว ไปขุดอันถูดๆกัน
อุ้ยเจ๊ เจ๊โคตร
กลับมา ได้หลายโกลเด้นดอทซ้ำอีก ก็ไปผสมพันธุ์สิไม่ได้ผสมเลยนะเนี่ย
ตายแล้วอ่ะเจ๊ เซนุกิแล้ว
กลับมา
เจ๊ พรีเมียมได้ช่วยอะไรเลย
ตอนแรกๆอะช่วยนะแต่ด้วยความพยายามอันแก่นกล้าแล้วก็พูดมากเกินไป
พูดมากนิดหนึ่งเดียว
ได้ตัวซ้ำอีกแล้วค่ะ ก็ซ้ำก็ดีแล้วนะจะได้แบบไม่ต้องมาเจ็บใจว่าเราต้อง อะไร
เมื่อกี้เป็นคนที่
มันคอมมอนซ้ำเยอะนะเนี่ย
หวนอยู่ในคอนมากเลย เป็นทารกที่เจียวหวนน้อยอยู่ในคอนจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
ไม่ได้
ได้แค่นี้เลย
อยากจะเจ็บอะไรได้เธอ
กดนี้ กด ลาไปก่อนนะ
เสียใจไปแล้วก็เหลืออีก2ตัวแล้วเย่ ถ้าเหลืออีก2ตัวก็จะ yes เหลืออีกตัวสุดท้าย yes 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 ต้องแบบนี้ดีต้องแบบนี้ดีต้องแบบนี้ดี ก็มาดิก็ต้องแบบนี้ดี ต้องแบบนี้อุ้ยอุ้ย ไอ้จิ๊ดอะมันมียูนิคอร์นชมพูอะหนูไม่เคยมีคนยูนิคอร์นชมพูเลยนะ เออรวยไม่มียูนิคอร์นชมพูชมพูล้วนอ๋อนี่ไงมีแล้วใช่ปะไม่ใช่ดิมันต้องแบบชมพูล้วนล้วนแต่นี่ไม่ล้วน เก็บหนึ่ง400กว่าวินะทุกคนต่อวิ เกินคอยไป
เมื่อกี้ต้องโรยเจให้ได้จะได้เก่งมาก
เจ๊เหลือตัวสุดท้ายแล้วจ้ะ
ไม่เจต้องซ้ำ
เดี๋ยวถ้าเจ๊ขุดอันนี้อาจจะซ้ำก็ได้นะ
ว้าว พระเจ้าขอ
เนี่ยยูนิคอร์นอย่างเนี้ยอยากได้
ให้ เจ๊อะขอให้
เย้วู้
เจ๊ เจ๊ลาด้วยเจ๊
เดี๋ยวเจ๊ไม่ได้เจ๊ไปไม่ได้ตอนนี้เจ๊ไปไม่ได้มันเพนเกินไปของแต่ละอย่างเพนกันไหม แป๊บนึงนะ เจ๊เก็บของตรงนี้ก่อน
ไม่ก่อนลูกพี่
เจ๊ยังรออยู่เนี่ยเห็นไหมคนดีสีพระไม่รวย <laughs> อะไรวะเนี่ยสีพระไม่รวยคืออย่างนี้
รวย
เดี๋ยวนะเดี๋ยววานของมาอยู่ตรงนี้ไง โอเค the eighth bridge
คนดีสีฟ้ารวย
เราแล้วจะกระโดดไปอย่างนี้ อันนี้คืออะไรอะ drop อะไรเนี่ย
คนดีสีฟ้ารวยคนดีสีฟ้ารวย
ไหนซื้อได้ไหม มาซื้อได้คืออะไรอ๋อหนึ่ง drop คอลเลส
เงินดาวคนแรกอีกแล้ว
เรายังมีคนมี75เหมือนเดิมมันหล่นนะมี obby อยู่เนี่ยเจ๊กระโดด obby อยู่เนี่ย โอ้ขอนแพงมากเมื่อกี้ขอนเป็นแสน
ถ้าขอเป็นแสงก็กลับมาช่วยเดี๋ยว
แป๊บนึงเดี๋ยวเจ๊กลับมาช่วยเจ๊กำลังกระโดดไอ้นี่อยู่อุ้ยเนี่ยกระโดด obby ไม่ผ่านจะดีจะไปเอาไข่ได้ไหมเนี่ย obby มันก็ยากเหลือเกินมันคือแบบยากตามลำดับนะเนี่ยหรือเปล่า
โอ
มันก็มาควรไม่ยากป่ะ
้ ง่ายเลยเจ๊
ง่ายอะไรเนี่ยเจ๊หล่นไปตั้งหลายรอบเนี่ยไอชิปล็อตมาเถอะชิป หา ชิปหายจริงๆ เอามันรื่น ออปปี้บ้าเลยมันลื่นเลยขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ยไอออปปี้บ้าดิ มันลื่นเกินไปปะเนี่ย เอ้ย
นะโมตัสสะขอให้เจโลนนะโมตัสสะ
น่าโหด หล่นอยู่แล้วนะโมตัสสะ หล่นอยู่แล้วนะโมตัสสะ อุ้ยเดี๋ยวเก็บของได้300
ตามมาจะไม่ต้องกระโดดลิ้น
300 คนชอบกระโดดเรียนทำไม มีปัญหาปะ มีปัญหาปะเอาปะล่ะ
ทำไมเมื่อไหร่จะได้ รอหลายปีแล้วนะหลายปีแล้วนะ
กี่มีสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่
สัตว์เลี้ยง63ตัว
โอ้13ทำไมจะตามเจ๊ทันเร็วจังน่ะ
ทำไมยังไม่ได้ตามเลยเพราะว่ามีแต่สัตว์เลี้ยงซ้ำ
ซ้ำ
คนบ้าๆคนนั้นน่ะ
อุ้ยมันกระโดดออปปี้มันยากเลยขนาดนี้วะเนี่ย
คนบ้าๆคนนั้น ยังไม่ได้ออกจากเกมเลยอ่ะ
เฮ้ยออปปี้บ้าเอ้ยออปปี้หัว
โอเคเจอคนบ้าๆคนนั้นละมันจะตามเมื่อกี้มันทำไหม
ออปปี้หัวกู
จะจี้จะดูจี้จะดูให้สะดูแตก
โอเค โอเคยาโหดร้าย ได้สโนว์มอนกี้นะคุณ เป็น ลินหิมะ
จริงจริง
เจ๊ยังไม่ได้ขอนอะไรเลยเจ๊กระโดดไข่ไปไม่ได้ มารัวๆมา
ทำไมเจ๊ต้องกระโดด
อู้ได้เละอุ้ยได้เละฟรี
ลิ้น ทำไมเจ๊ก็ต้องกระโดดลิ้นด้วยอ่ะ
ทำไมคนมันชอบอ่ะเอาปะล่ะ
ลิ้น
ก็คนมันชอบอ่ะ อุ้ยต่อไปเป็น120ทำไมมันแพงจังนะก็ใกล้เอาของได้เสร็จแล้วทุกคนอันนี้เป็นอะไรนะ
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงแล้วจะตามทันแล้วจะตามทันแล้วเจ๊ ตามจะทัน
ลืมคอนเลสดรอปแล้วก็เสียของไปฟรีๆนี่ก็ไม่บอกนะ
ตามจะทันแล้ว
จะเลเท่าไหร่
ตามจะทันแล้วเว้ยตามจะทันแล้วเว้ย ตามตามหนอนดิเลย นี่ชอบตามตามสนอนสนอนเก่งเหลือเกิน
เมื่อกี้ชอบอวดตอนแรกจะไม่ได้อวดนะ จะไม่เคยอวดหรอกกินเลย
นั่นแหละเจ๊เคยอวดลูกครั้งหนึ่งด้วยนะ
ไหนอวด พูดอะไรเจ๊พูดอะไรบอกมา
พูดว่า ขี้หมา
อะไรวะเจ๊เคยพูดด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ยเจ๊รักหมาจะตายแต่กลัวหมา กลัวหมา
อย่าง
นี่คือเขาเรียกว่ารัดหมาจริงใช่ไหมรัดเพื่อนรัดเพื่อนชั่วใช่ไหมเขาเรียกแบบนี้ใช่ไหม
เจ๊ ให้พูดอีกอย่างหนึ่งนะ หลุดหมูอ่ะวันนี้ หมูอ่ะ
หมูก็ถูกหรือปะไม่ต้องฟุยหมูอ่ะจริง
พูดว่า
พูดว่าอะไร
ต้องในน้ำเป็น
อะไรโอเคจะคิดคำมาแค่เจใช่ไหม
เฮ้ยคนบ้าบ้ามาทำทันแล้วอ่ะ พูดว่าไอรอนแมน
มันเกี่ยวกับการด่าตัวไหนวะไอรอนแมน ไอรอนแมน
ไอรอนแมน
มันเกี่ยวอะไรโอเค
ไม่มันต้องกระโดดดิเลยไอรอนแมน
อะไรวะเนี่ยเจ๊เคยพูดด้วยเหรอไอรอนแมนเราปิดสปอตเตอร์
ไอรอนแมน